สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ สำหรับคลิปที่ได้ออกไปเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 นะครับก็มีพี่น้องให้ความสนใจมากมาย ก็มีพี่น้องที่นะครับได้นำโหลดไปกระจายด้วยอะไรด้วยแต่ก็ผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยมีการบล็อกนะครับ <laughs> คงกลัวความจริงนะครับแล้วก็ คนที่นะครับเคยเข้ามาดูก็วันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะพร้อมใจกันนะครับ ถอนตัวนะครับไม่แสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นเรื่องของประเทศที่เป็นเผด็จการ นะครับเสียงเนี่ยไม่มีอะไรครับแค่บอกว่ากษัตริย์ควรจะสละราชสมบัติและราชอำนาจคืนประชาธิปไตยให้ประชาชนด้วยเหตุผล 1 2 3 นะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงอะไรเลยฮะ การแสดงความเห็นการบอกว่าท่านควรทำอย่างนั้นทำไม่ทำเป็นเรื่องของท่านนะครับแต่นี่เป็นการแสดงความเห็นในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง นะครับ ก็แม้นะ มีสมุนทาสรับใช้ออกมาบอกเลยนะครับโอ้ต้องจัดการกันก็เอาเลยครับเรื่องกฎหมายหมิ่น นะครับเราท้าทาย นะครับว่าเราไม่ยอมรับกฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นกฎหมายที่มีความป่าเถื่อนนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนจำนวนมากมายล้าหลังโทษรุนแรงเกินเหตุและสิ่งที่เราทำเราไม่ได้นะครับหมิ่นเกียรติศักดิ์ศรีในลักษณะที่ นะครับมันจะเกินเลยนะเรื่องของ ความเป็นมนุษย์เพราะเป็นการต่อสู้ทางการเมืองทางความคิดนะครับ ว่าเราเห็นว่านะครับการคงอยู่ของกษัตริย์ที่ผ่านมานั้นไม่เป็นคุณกับประเทศชาติก็สละเสียแล้วก็เพื่อจะได้เปิดทางให้ประชาธิปไตยนั้นได้เติบโตนะครับ ก็จะขอฝากพี่น้องไปนะครับเป็นเหตุเป็นผลเชื่อไม่เชื่อเป็นสิทธิ์ของพี่น้องนะครับแต่เป็นสิทธิของพี่น้องที่จะได้รับฟังข้อมูลข่าวสารความเห็นต่างๆและเป็นสิทธิ์ของพวกเราที่จะแสดงความเห็นโดยเฉพาะยิ่งในฐานะของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับที่ได้ทำหน้าที่ทางด้านสิทธิมนุษยชนและเราส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับลองฟังกันแล้วก็ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เผยแพร่นะครับแล้วนอกจากนี้เรามีส่วนที่เป็น ตัวอักษรนะครับ ฝากไว้ใต้วิดีโอนี้พี่น้องก็ติดตามกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
แผ่นดิน แถลงการเรียกร้องให้กษัตริย์ภูมิพลอดุลยเดช สละราชสมบัติและคืนอำนาจให้ประชาชนแถลงณวันที่ 1 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2557 เราขอแถลงการถึงกษัตริย์ภูมิพลอดุลยเดชเพื่อเรียกร้องให้ท่านพิจารณาตัวเองสละราชสมบัติแล้วคืนอำนาจให้กับประชาชนชาวไทย เพื่อให้พวกเขาปกครองตนเองตามระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงคือให้ประชาชนปกครองประเทศด้วยอำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชน ใช้โดยตัวแทนประชาชนอย่างแท้จริงเท่านั้น และเพื่อประชาชนโดยทั่วหน้า จะได้ประโยชน์สุขที่พวกเขาสมควรได้รับอย่างแท้จริง โดยพวกเราเห็นว่า ท่านได้ละเมิดหลักประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงมาเป็นเวลานานจนเกิดผลเสียหายต่อประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอด นับตั้งแต่ท่านได้รับเชิญให้เป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญโดยท่านจะต้องให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยตามเจตนารมณ์ของรัชกาลที่ 7 และโดยการยื่นคำขาดของคณะราษฎรที่ได้ยึดอำนาจจากรัชกาลที่ 7 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2475 เป็นต้นมานั้นท่านได้สัญญากับประชาชนชาวไทยในวันรับตำแหน่งเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2489 ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยามแต่บัดนี้กาลเวลาได้ล่วงเลยมานานนับกว่า 68 ปีแล้วความจริงกลับหาเป็นเช่นนั้นไม่เมื่อขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานท่านก็เริ่มสถาปนาอำนาจตนเองและสร้างเครือข่ายเพื่อพระราชาตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่เพื่อเริ่มยึดอำนาจมารวมศูนย์ไว้ที่ตัวเองแล้วสร้างเครือข่ายสมุนรับใช้อย่างแยบยลอันประกอบด้วยทหารตำรวจข้าราชการประจำระดับสูงนักการเมืองที่ไม่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงสื่อสารมวลชนที่ขายตัวนักธุรกิจระดับชาติและกลุ่มผลประโยชน์ที่หากินร่วมกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมาโดยตลอดท่านได้ทำการล้มล้างอำนาจของคณะราษฎรเขียนรัฐธรรมนูญหลังการรัฐประหารหลายครั้ง เพื่อเพิ่มอำนาจให้กษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเริ่มต้นรัชกาลปี 2500 รวมถึงปี 2519 2550 และที่เลวร้ายจนเกินอภัยคือรัฐธรรมนูญชั่วคราวของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ที่นับรวมแล้วได้ให้อำนาจกษัตริย์มีสถานะ เป็นรัฐเหนือรัฐศักดิ์สิทธิ์เหนือมนุษย์แต่ต้องไม่ได้และมีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินเอาคนทุกหมู่เหล่า ไปเป็นฝุ่นใต้ตีนรองเท้าของท่านแต่ทั้งหมดนี้อาจจะพอให้อภัยได้หากท่านส่งเสริมให้ประชาชนอยู่โดยสงบสุขยุติธรรมและมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยการทรงทศพิธราชธรรมของท่านและผู้ปกครองที่ท่านบงการแต่ความจริงก็คือคนไทยหาความสุขสันติภาพความเป็นธรรมและเสรีภาพอย่างแท้จริงจากท่านหาได้ไม่เพราะท่านเลือกข้างและยืนตรงข้ามประชาชนผู้ยากไร้แถมกดขี่ขูดรีดและแม้แต่ให้ทหารรักษาพระองค์เข็นฆ่าประชาชนที่คิดต่างอยู่หลายครั้งหลายคราเพียงเพื่อเพราะจะเสียอำนาจเสียอภิสิทธิ์และเสียผลประโยชน์อันได้มาง่ายๆจำนวนดังนั้นปวงชนชาวไทย จึงมิได้เกิดความสุขประโยชน์จากการปกครองที่ท่านเป็นใหญ่อย่างแท้จริงดังจะสาธยายไว้พอสังเกตดังนี้
ประการที่หนึ่งท่านทรยศต่อคำมั่นสัญญาที่บรรพบุรุษของท่านได้ให้ไว้กับปวงชนชาวสยามว่าจะคืนอำนาจให้ปวงชนชาวสยามไม่ใช่ให้บุคคลใดหรือกลุ่มบุคคลใดๆโดยเฉพาะแต่ท่านกลับดำรงตนผิดหลักการปกครองที่กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญดังต่อไปนี้ ท่านบงการการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญแล้วให้คนของตนเองเขียนขึ้นใหม่ โดยท่านรับรองการรัฐประหารว่าถูกต้องชอบธรรม ทั้งที่เป็นการปล้นอำนาจประชาชนทั้งชาติและขัดต่อระบอบประชาธิปไตยตามแบบอย่างสากล ท่านได้ให้อภัยโทษแก่บรรดากบฏ ท่านยังได้ปูนบำเหน็จองค์คณะผู้ก่อการกบฏแล้วสร้างความชอบธรรมจอมปลอมด้วยลายเซ็นของท่านมาโดยตลอด จนประเทศไทย มีสถิติการฉีกรัฐธรรมนูญมากที่สุดประเทศหนึ่ง โดยเฉลี่ยแทบทุกๆ4 ปีนับแต่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมา และเป็นประเทศที่ติดอันดับ 4 ของโลกในบรรดาประเทศที่มีการรัฐประหารมากที่สุด นี่เป็นพฤติกรรมที่เลวร้ายผิดหลักการประชาธิปไตยทรยศต่อคำมั่นสัญญาและสร้างความเสียหายอย่างยิ่งใหญ่ต่ออำนาจอธิปไตยที่ประชาชนเป็นเจ้าของ และใช้โดยประชาชนไม่ใช่โดยกษัตริย์และแนวร่วมในหมู่ขุนนางและศักดินาที่ได้ร่วมกันปล้นตามทฤษฎีการสมคบคิด นอกจากนี้ท่านได้สถาปนาตัวเองให้มีอำนาจในทุกด้าน โดยมีองคมนตรีประสานและกำกับองค์กรรัฐและเอกชนครอบงำอำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการเป็นรัฐซ้อนรัฐสามารถทำลายหลักประชาธิปไตยได้ดังใจ บงการและคุ้มครองผู้ทำผิดกฎหมายจนหลักนิติรัฐถูกทำลายจนรัฐไทยภายใต้การปกครองในฐานะประมุขของท่านเกือบเป็นรัฐที่ล่มสลายแล้วในวันนี้ กล่าวโดยรวมก็คือ ท่านเป็นประมุขในระบอบประชาธิปไตย แต่ได้เป็นตัวการบ่อนทำลายอำนาจอธิปไตยของประชาชนเสียเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่ออำนาจและผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง นอกจากนี้ ท่านยังทำตัวเหมือนเทวดาอยู่เหนือกฎหมายแต่ต้องไม่ได้ส่งเสริมความเหลื่อมล้ำทางสังคมสร้างสองมาตรฐานและวางตัวไม่เป็นกลาง คนที่รับใช้ใกล้ชิดท่านทำอะไรก็ไม่ผิด ส่วนประชาชนที่เรียกร้องหาประชาธิปไตยซึ่งสวนทางกับการคงอยู่และการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของท่านและพรรคพวกนั้น ทำอะไรก็ผิดทุกอย่าง จนบ้านเมืองแตกแยกแทบพังพินาศ แต่ท่านกลับชี้นิ้วหาว่านักการเมืองเลวชาวบ้านโง่และระบอบประชาธิปไตยแบบสากลใช้ไม่ได้ ต้องให้เป็นแบบไทยๆซึ่งก็คือมีท่านเป็นประมุขแบบมีอำนาจเบ็ดเสร็จดังที่ท่านได้เคยปรารภไว้ไกลๆเมื่อปี 2529 จนหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชต้องออกมาชี้ว่าจะเป็นการนำไปสู่การล่มสลายของสถาบันกษัตริย์ในที่สุดนั่นเอง ประการที่สอง ท่านไม่ได้ปกครองแผ่นดินโดยธรรมและขาดทศพิธราชธรรมอย่างชัดเจนดังนี้ ครอบครัวของท่านประพฤติตัวเหลวแหลกไม่เป็นตัวอย่างอันดีกับสังคม ผิดศีลธรรมอันดีงามจนมีรูปภาพเอกสารและหลักฐานอื่นๆตามสื่อต่างๆกระจายไปทั่วโลก นอกจากนี้ทั้งครอบครัวของท่าน รับเงินบริจาคเบียดเบียนแม้แต่คนจนที่หลงคิดว่าทำบุญกับพวกท่านแล้วชีวิตจะดีขึ้นเป็นการหลอกลวงและเอารัดเอาเปรียบประชาชนผู้รู้ไม่เท่าทัน การคงอยู่ของพวกท่านสิ้นเปลืองภาษีอากรของประชาชนอย่างมหาศาล งบประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งในหลักหมื่นล้านเสียไปกับการให้ท่านได้เสวยสุขและเพื่อเทิดทูนคุณความดีของท่าน ทั้งที่พวกท่านไม่ได้สร้างประโยชน์อย่างแท้จริง แล้วท่านกลับสอนให้ประชาชนอยู่อย่างสมถะพอเพียง ทั้งที่ค่าแรงขั้นต่ำแค่วันละ300 บาทพวกท่านก็ยังใจดำจะไม่ให้เขา ทั้งนี้ก็เพราะพวกท่านอยากให้ประชาชนอดอยากขัดสนได้รับการศึกษาแต่น้อยพัฒนาสติปัญญาให้น้อยและมีจิตสำนึกสยบยอมเพื่อท่านและคณะโจรร้ายในร่างผู้ดีจะได้ฉกฉวยประโยชน์สุขไปไว้ในแวดวงของตนต่อไปอย่างง่ายดายและยาวนาน การเป็นประมุขของท่านไม่ยึดหลักยุติธรรม ท่าน ลูกและเมียได้เลือกข้างสนับสนุนชนชั้นที่ได้เปรียบรังแกและเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงและตั้งตนเป็นศัตรู ผู้กดขี่ต่อประชาชนส่วนใหญ่ที่เสียเปรียบอยู่แล้ว นอกจากนี้ท่านยึดทรัพยากรและผลประโยชน์ของชาติหรือของคนไทยทุกคน เอาไปเป็นของตนเองและพรรคพวกเป็นเจ้าสำนักของระบบทุนศักดินาผูกขาดศักดินาเหนือรัฐชี้นิ้วเอาทุกอย่างที่ตนอยากได้สร้างเครือข่ายไปหากินอย่างตะกละตะกรามจนทำลายความมั่นคงของเศรษฐกิจสังคมและลามไปถึงการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการเมืองจะไปรื้อหรือกระเทือนต่อฐานอำนาจและผลประโยชน์ของท่านและพวกพ้อง ที่น่ารังเกียจมากกว่านั้นก็คือท่านขณะที่ท่านกดขี่หลอกลวงและเอารัดเอาเปรียบคนทั้งชาติอย่างน่าละอายนั้นท่านกลับโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงให้เกิดความงมงายว่าท่านทรงธรรมบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ดุจเทวดาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอำนาจและผลประโยชน์ เป็นห่วงและรักประชาชนทำงานหนักตลอดเวลาและเป็นผู้เก่งกาจพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชนได้เหนือกว่าใครในแผ่นดิน ซึ่งเป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นการโกหกสร้างภาพและสร้างความงมงายแก่วัฒนธรรมไทยและฉุดรั้งการเติบโตทางจิตวิญญาณสติปัญญาและพัฒนาการต่างๆของประชาชนทั้งสิ้น ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อท่านรู้ว่าตนเองไม่ได้ดีอย่างที่โฆษณาชวนเชื่อและเมื่อยกตนเป็นเทวดาเหนือกฎหมายแล้วก็ยังมีคนรู้ทัน ท่านจึงได้ปิดปากประชาชนด้วยกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยเปิดโอกาสให้ทาสทางจิตวิญญาณและสุนัขรับใช้ของท่านเอาไปใช้ทำลายผู้ไม่ยอมอยู่ใต้รองเท้าของท่านได้ดังใจ ท่านแกล้งบอกว่าท่านเดือดร้อนเมื่อมีการฟ้องร้อง แต่ท่านกลับไม่ยอมยกเลิก เข้าทำนองพูดแก้เก้อตามนิสัยไม่จริงใจคลุมเครือหรือปากอย่างทำอย่างของท่านที่เห็นกันมาตลอด ที่ร้ายที่สุดนั้น ท่านทำให้คน เชื่อกันว่าท่านและราชวงศ์รู้เห็นเป็นใจหรือปล่อยปละละเลยจนเกิดการสังหารหมู่ประชาชนอย่างย่ามใจมาหลายครั้ง ที่เห็นชัดเจนก็คือปี 2516 2519 2535 2552 2553 และล่าสุดในการชุมนุมที่ถนนอักษะในวันก่อการกบฏรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ซึ่งท่านเพิ่งได้ลงนามรับรัฐธรรมนูญเถื่อนแล้วนิรโทษกรรมให้กบฏฆาตกรและคนชั่วที่ร่วมกันปล้นอำนาจประชาชนทำลายความเป็นนิติรัฐและละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนไทยอย่างป่าเถื่อนรุนแรงและย่ามใจเช่นการจับกุมผู้บริสุทธิ์ไปทรมานหรือทำร้ายร่างกายข่มขู่ให้เปลี่ยนความคิดมาสยบยอมต่อกบฏเป็นต้น เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ประการที่ 3 ท่านได้ขัดขวางและทำลายประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย แทนที่จะส่งเสริมให้เกิดประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยามดังที่ท่านสัญญาไว้ แทนที่ท่านจะสนับสนุนให้รัฐบาลที่ประชาชนเลือกตั้งมาได้ทำงานรับใช้ประชาชนอย่างเต็มกำลังสามารถ ท่านกลับให้สมุนที่มีอยู่ในและนอกรัฐธรรมนูญในระบบและนอกระบบต่างๆรวมหัวกันขัดขวางการทำงานของรัฐบาลล้มโครงการที่จะทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ อ้างเหตุผลต่างๆนานาซึ่งล้วนแต่เป็นการโกหกหลอกลวง เพราะเมื่อยึดอำนาจได้แล้วท่านก็ปัดฝุ่นเอาโครงการใหญ่ๆมาทำเพื่อเถลิงงบประมาณแผ่นดินแบ่งสรรปันประโยชน์ต่างตอบแทนกันเนืองๆเห็นได้อย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้น ท่านแข่งกับรัฐบาล คิดโครงการแล้วใช้ข้าราชการและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจรวมถึงเอกชนทำงานตามความคิดของท่าน โดยใช้งบประมาณจากเงินภาษีอากรของประชาชนทั้งสิ้น แล้วท่านกลับโฆษณาเอาหน้าตาเฉยหาว่าเป็นผลงานและการพัฒนาประเทศของตนเองเป็นเรื่องน่าขบขันอย่างยิ่ง ท่านอ้างแม้แต่ว่าตนเองคิดฝนเทียมเพื่อเชิดชูตัวเองอย่างไม่อายทั้งที่ความจริงได้มีฝรั่งคิดและทำก่อนหน้าท่าน ในขณะที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องการทำลายความยากจนให้หมดไปให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ด้วยตัวเอง ท่านกลับต้องการสิ่งตรงกันข้าม จึงพยายามทำลายการเข้าถึงโอกาสและความมั่งคั่งของประชาชน ขูดรีดและสร้างระบบทุนผูกขาดเพื่อยัดเยียดความยากจนให้คนส่วนใหญ่มาตลอด โดยหวังว่าท่านจะได้หลอกใช้ประชาชนได้อีกตลอดไป โดยไม่มีนักการเมืองมาแย่งอำนาจและความจงรักภักดีที่งมงายไปจากท่านได้เลย ที่เลวร้ายที่สุดและให้อภัยไม่ได้ ก็คือการที่ท่านยึดทรัพยากรของชาติทั้งที่ดินน้ำมันแก๊สและแร่ธาตุทั้งหลาย ไปไว้ในการจัดการที่ไม่โปร่งใส และการบงการอย่างแนบเนียนโดยตัวท่านหรือตัวแทนที่ท่านซ่อนเอาไว้ในหลายมิติ สร้างความร่ำรวยให้ท่านอย่างมหาศาล จนเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในบรรดาราชวงศ์ทั่วโลก ปล่อยให้ต่างชาติมาแสวงกำไรร่วมโดยประชาชนไม่มีส่วนรู้เห็นและท่านยังคิดจะเปิดโอกาสให้ต่างชาติมากอบโกยเอาผลประโยชน์ออกไปได้เสมอ ตราบใดที่มันจะทำให้ท่าน และคณะ อยู่ในอำนาจได้ต่อไป คล้ายๆกับการยกดินแดนให้ต่างชาติของบรรพบุรุษท่านเพื่อรักษาบัลลังก์ คือท่านได้ให้ฝรั่งมาดูดน้ำมันและแก๊สไปใช้ และทำกำไรมายาวนานโดยคนไทยไม่รู้แต่ท่านรวยอย่างก้าวกระโดด หรือการที่ท่านอาจจะให้เผด็จการทหารที่ท่านบงการนั้น ยกดินแดนข้างรางรถไฟความเร็วสูงให้รัฐบาลจีนเพื่อตอบแทนเงินลงทุนที่คณะกบฏคงไม่สามารถจะหาหยิบยืมได้จากชาวโลกที่เขารุมประณามการรัฐประหารและการละเมิดสิทธิ
ด้วยเหตุผลเหล่านี้ ท่านไม่สมควรเป็นประมุขในระบอบประชาธิปไตยอีกต่อไป เพราะท่านได้ทำลายอำนาจอธิปไตยของปวงชนมาโดยตลอด หลอกลวงกดขี่เอาเปรียบประชาชน และขาดทศพิธราชธรรมมายาวนานจนบ้านเมืองเสียหายเกินคำนวณ และท่านไม่ได้สร้างประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยามดังที่เคยสัญญาไว้ แต่กลับแย่งและทำลาย มันอย่างต่อเนื่อง บัดนี้พวกเราคณะกรรมการภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน ที่มีเครือข่ายทั่วโลกที่เชื่อมั่นในหลักการประชาธิปไตยและหลักการที่มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันภายใต้หลักสิทธิมนุษยชน จึงขอเรียกร้องให้ท่าน พิจารณาตนเอง ประกาศสละราชสมบัติแล้วคืนอำนาจให้ประชาชนปกครองตนเองตามหลักเสรีประชาธิปไตยสากลเสียโดยเร็วดีกว่าการที่จะต้องมีประชาชนเขาลุกขึ้นมาขับไล่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากสมุนเผด็จการคสช.และคณะที่ท่านบงการอยู่ ได้บังอาจต่อท่ออำนาจอย่างย่ามใจ และใช้มาตรการอันโหดร้ายกับประชาชนจำนวนมหาศาลที่อาจจะต้องลุกมาทวงอำนาจของพวกเขาในเร็ววันนี้ คณะกรรมการบริหาร และคณะกรรมการอำนวยการ ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน